ข่อยเพิ่นเพิ่นมาได้ตู้
เออ
น้องสาวข่อยมันกินเบิด เขามาท่านก็ถามว่าแม่จ๋าให้ยังลูกกินบ่ ทอดไข่ในตู้เด้ มาแม่น้องสาวบัดนี้น้องสาวบ่ได้กิน
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี อ้ายนาวินทุกคนทุกคนนะผมมื้อนี้ก็มาพ้อกับอ้ายนาวินอีกผู้เก่าผู้เดิมนะผมมื้อนี้ก็มาพ้ออ้ายจ๋าผมอ้ายใหญ่ครับผมอ้ายซ้ายครับผม
อาอาจารย์พอง
โอ้ย หายจมเลย
มื้อนี้อันนี้นาวินมีโอกาสได้มาพ้ออ้ายซ้ายครับผมมาเบิ่งมาซอยงานเพิ่นมาเบิ่งซอยงานอ้ายซอยงานซ้ายครับผมมาหาประสบการณ์ในของน้ำกับพ้ออ้าย
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดี
ครับ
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 เมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสีมีป่าแสบหลายหาดทรายแกงหินตีนให้นักปราชญ์ด้วยราดไฟถ้ำงามลำเทวสาผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ครับอุบลราชธานีครับผมไอ้จ๋าครับผมไอ้จ๋า
ผม
อาจารย์
ไอ้จ๋าไอ้จ๋าเสียงเผียวเมืองสกลนครครับอืมฝั่งซ้ายครับไอ้ปุ๊
ครับผม ครับผม
ไอ้ไอ้ใหญ่แต่ว่าร่องใหญ่อยู่
ไอ้ไง ไอ้นี่จ้า
ผมใหญ่กว่าอย่างว่าบ่รู้นะ
ครับผม
ปลาข้อต้มสม
พี่เซียนจังครับ
ครับเช่นจังจ๋าครับ
พี่ป่องครับป่องจ๋าครับ
พี่หวังครับผม
พี่แท่นจ๋าพี่แท่นจ๋า
พี่จ๋า
ไอ้สาธิตจ๋า
ไอ้สาธิตจ๋าครับผม
สาธิตนะจ๊ะ
อืมสาธิตนะจ๊ะโอ้ย
ไอ้ ไอ้ไอ้สาธิตนะจ้าครับ
อย่ามานะจ๊ะหนึ่งเจ็ดบันทึกตีนกูเด้อ
มันก็พอหมู
อันนี้ก็
อ่ะ
ครับ
ถือโอกาส น้องนุ่งมือนี่น้องน้องน้องนวิน
ครับผม
นะครับมีโอกาสได้มาร่วมเข้าสู่บ้านหลังนี้กกแต้ นะครับเรคคอร์ดก็คือเราทำหนังเรื่องปอบเมยมาโดยท่านประธานบริษัทนะครับเพิ่นได้เอิ้นเอิ้นหาน้องน้องคนบ้านเฮานะครับได้มาร่วมเพื่อเป็นการหาประสบการณ์ชีวิตนะครับในการเข้าสู่วงการความเป็นบ้าคือบอกอ้ายนี่
อ่าก็เป็นบาเว้ยอย่าว่าผู้อายบาท
อีหลีเด้ บ้าบ้าเขาบ่ได้ได้ซุมเข้านี่
อ๋อ
บ้าได้แค่มาพอกันนี่
บาก็บ่อง
บ่บาเฮ็ดไว้เลย
อืมว่าทำอะไรครับผม
บ่บาเฮ็ดบ่ได้เลย
ซุมพี่บ้าให้คนหัวนี่ นะครับกะ ฝาก เอฟ ซี ช่องไอ้นาวินนะครับน้องนาวินนะครับผมเป็นกำลังใจให้นังเลือกปอบเมยามาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเออเดี๋ยวบอกละมีโอกาสได้มาเล่นนะพวกไอ้แล้ว
ครับผมน้องนาวินครับ ครับผม โอ้ดีใจหลายหลายผมกับไอ้เจ้าเปิดโอกาสให้เส้นจังเปิดโอกาสให้น้องน้องมา
ครับ
มาเล่นน้ำมาอันนี้อยากเล่นหนังว่ามาสั่นก็เลยว่ามาที่เราสั่นไอ้อันนี้มาอยู่กับมาเล่นโอ้ดีใจหลายหลายไอ้เจ้าให้โอกาสน้องน้องนะครับผมน่าก็ได้มาพ้อไอ้สาธิตแน่ก็ว่าไอ้เชียงเพียวแน่พ้อเสียผู้น้ำแน่นะครับผม
ครับผม
แล้วก็อาจารย์ป่องไอ้เช่นจังไอ้เทียนนะผมโอ้ดีใจแห้งๆนะครับผม
เจ้ากินบ่ขี้บ่คืออ้วนเถอะ
หิวมันเป็นจังซี่
ตอนนี้แม่สบายดีเนาะ
ครับผมแม่สบายดีครับ
ไอ้มักตอนเจ้าเปิดรายการนะ
เอาจังไหน
แม่จ๋า มีหยังให้ น้องนาวินกินบ่ไอ้แม่ข่อยบอกกับแม่ข่อยเด้อ
เออ
แม่จ๋า
เออ
มีหยังให้ลูกน้องแซงเพียวกินบ่จ้า
เออ
แม่ก็จะตอบขึ้น
ว่า
เอาแต่แม่มันซื้อสแต็กล้วน
โอ้
ถามเพียง
นาเล็กตาเล็กแมงครับ
ว่าแม่นแล้วหาให้กินแล้วเนี่ยมาเศร้าแล้วอีทอดไข่มากินได้ คอยพันพันมาได้ตู้
อ่า
น้องสาวคอยมันกินเบิด
แน่
เขามาท่านก็ถามว่าแม่จ๋าให้ยังลูกกินบ่กัน ทอดไข่ในตู้เด้ มาแม่นน้องสาวบัดนี้น้องสาวบ่ได้กิน
ทอดเป็นแผงกับบ่เรือดอกคันเป็นเจ้า
ยังกินมัน
หืม แมวกินทอดไข่เบิดก็เลยบ่ได้กินน้ำเพลิน
โอ้
ก็เลยได้จำปลาแดก
ปลาแดก
บ้านข่อยว่าจังสิได้ปลาแดกเด้ จำปลาแดกไข่เหนียวสกลนครได้
ปลาแดก
เจ้าปลาแดกมากไอ้มากบักละ
ครับผมขอบคุณครับ
จงเป็นเกลือ ที่รักษาความเข้มแบบนี้ตลอดไป เฮ็ดจังไดให้เป็นแบบนั้น
ครับ
เฮ็ดคือจังความรักของหนุ่มสาวใหม่ๆผู้สาวบางบักกันใหม่ไอ้ไอ้เอ้ยเห็นที่แรกเห็นผู้สาวจะมางามแท้จะมางามแท้โอ้ยอยากได้มึงได้เดี๋ยวมึงได้
ครับ
ชอบเซียวหมอเพื่อนอยากได้มึงได้กูอยากมึงได้เลย ออกมาบ่ได้ไทยซื้อดอกกุหลาบผู้สาวไอ้เอ้ยเจ็ดช่อแปดช่อเก้าช่อสิบช่อฮอดเงินกินมาม่ากะยาแม่มัน ได้ผู้สาวให้ซื้อดอกดอกบ่ได้ไทยเอาดอกกุหลาบผู้สาว
ผู้สาว
แต่งงานกันไปวันนี้ลูกสองลูกสามลูกสี่ฮอดวันวันวาเลนไทน์บ่ได้เอาดอกกุหลาบผู้สาวเด้
ให้ยัง
ดอกไม้จันทร์
อ้าวคือว่าเนี่ย
เหมือนเนาะ
ยามนะมึงอีตายอีห่ากินอีเท่าหลังยาบโลดแต่ก่อนมักกันได้ไหมเขาได้บ้านนี่เขาผู้สาวนี่ หมาเขาผู้สาวนี่ไว้
อืม
เตะหมาจนปากแตก
โอ้
หมาจนข้างไง
เออ
บัดแต่งงานไปลูกสองลูกสามสี่ย่างเข้ามาในบ้านกับเมีย
ยังไงบัดนี้
อ่า
หมาเฮาเมียน่ะ
อืม
เป็นหยังคือเฮา
เตะเมียใส่ปีน
เอาก็เตะเมียบัดนี้
เอาพี่เต็มอย่าหน่อย
อยากให้เมียตายเด้
ยังแม่ได้มาเฮา
เออย่างแม่ได้หมาเฮาหลด ก็คือดี ให้เป็นดังสั้น
ครับผม
อืม เป็นอย่างผู้ผัวก็ผู้สาวบาวจังจังเลิกล่าฟ้ากันก็คือความเป็นความไม่เหมือนเดิมไง
ครับ
แรก
คือสถิตอยู่กับผู้สาวจังไดก็เป็นสันได้ก็ยังคือเก่าเล่า มันจะผ่านไปแล้วก็ยังไปคือเก่าเล่า
ๆแรกๆอันไหนก็ดีเบิด
แล้วก็ดีเบิดอืม
แม่น
แม่น แต่ก่อนหาเงินได้ ให้เมียเบิด สมมติหาเงินเดือนหมื่นหนึ่งให้เมียสามพัน อีกเจ็ดพันเนี่ย
ที่เหลือ
เอาไปอย่างนอกครับ
ที่เหลือ
เล่าเกะกับสอบรถ คือบางนี่ล่ะ
เนี่ยจำมือ
เฮ้ย
อยู่ขี้
เสียคิงเนาะแห้งกินหก
เห็น ผมผมได้ยินอันไอ้ไอ้จอนนี่เว้าใน TikTok ว่าถ้าผู้ติดตามถึงหมื่นใจแจกเงินผู้ละห้าพัน เงินห้าพันนี่จะเอาไปเฮ็ดหยังเนาะครับ
เดี๋ยวดีนะ
สามสามพันเอาไปสี่สองพันนี่เอาเอาไปใส่ครับ
เอาไว้สิ
เดี๋ยวไปเมีย
โอ้สามสาม้พันนี่เอาไปเอาสามพันสามพันเอาไปเขาคาราโอเกะว่าซั่น
โอ หักแม่ นี่แหละ อืม
ไอ้สาธิตว่าครับผม
ครับผมลูกหักแม่นี่จะเลื่อนตัวครับ จะเลื่อน
ครับ
อืมอีเลียน สู้ต่อไปเนาะ
ครับ
ครับผมฝากช่ององไอวินองไอนาวินนะครับองน้องนาวินนะครับอ่ะเบิ่งกันแย่งกันพี่น้องครับผมฝากช่องไอเชียนไอเทียนพี่ปุ๊ไอเสียงเขียวน้ำเวลาเด้อ
ครับผม
ที่ว่าพวกไอเป็นน้องใหม่ในวงการครับผม
ครับผม <laughs> โอ้ เนาะอ้าย
เออ มีโอกาสถ้าว่างอันนี้มาถ่ายคลิปกับพวกไอ้ไม่ได้พวกไอ้กับมาบักลาแต่ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วล้วนขึ้นอยู่กับตัวเราถ้าบักลาถ้าบักลาเฮ็ดโดยลำแข้งเจ้าของทุกอย่างโดยเจ้าของลุยต่อไปน้อง
ครับผม ครับผม
นั่นคือความสุขของเจ้าเลยเฮ็ดกับแม่เฮาล่ะกินข้าวกับแม่ท่านอิหยังกับบ่ทับท่านท่านกับพ่อกับแม่เจ้าจะสร้างศาลาลอยวัดพันวัดท่านกับองค์สัมมาสัมพุทธเจ้ากับบ่มีกับบ่ซ้ำเจ้าคำเขาป้อนแม่คำหนึ่ง
ครับผม
เด้อบักลาเด้อนั่นล่ะเจริญแท้แน่นอนตกน้ำบ่ไหลตกไฟใหม่บ่กะบ่ใหม่กะไฟมันดับก่อนอืมเฮ็ดเอา
โอ้ยเนาะ
จ้องแต่ฟังปกติถ้าไฟมามันจะถ้าฟังได้ฟังแต่หัวอย่างเดียวอืมเพื่อถือเคียงเพื่อน
อืม
มึงที่วัดก็ว่าเพื่อน
ไปมาใหม่ไปมาใหม่
โอ้ย
ไปมาใหม่ยัง
โอ้ยอย่ามึงนั่นออกฮะ
ไหม ไปมาใหม่ยังนี่ไหม
ฮะ
ไฟบ่ใหม่ยังสิใหม่ครับไป
หน้ามันนี่ไหม
น้ำเดวน้ำต้มมันห่อนนะมันแดดมันหมาดมันดาดเดวเอาฝากยังมีฝากพี่น้องไว้
น้ำแล้ว
ครับผมก็สุดท้ายนี้น้องนวินเด้อนวินก็ฝากหนังปอบยายยายมานำในเด้อครับผมมันนวินมีโอกาสก็โอ้ดีใจบอกว่าถืออีเพิ่นให้โอกาสนวินมากอะ
ครับผม ครับ
ปลาปลาส้ม
มากอะ
ติ๊กตับตาทิพย์เลย
ฝากช่อง
อุ้ยคือบอกไทยมวนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมยังก็พูดไทยซิว่าไงนะเอาพูดใหม่
แน่เด้อ แน่เด้อ
บาช่องสาธิตแน่เด้อ
โอ้ย
โอ้
ผมรถจิตใจจะขาดน้ำ
น้องเออ
มีในเด้อนำบ่สาธิตในเด้อบ่
โอ้เด้อแล้วเด้อชอบ
ในเด้อสาธิตแต่ตั้มแล้วสาธิตในเด้ออย่างนี้
หาที่ไตตามไม่ใช่ละ
พูดไทยน่ารักมากอ่าสมมติเจอผู้สาวอยากอยากอยากมีอะไรครับผู้สาวจะพูดยังไง
สาม ขอสีนะ
พูดไทยพูดไทยพูดไทย
ขอเย็ดเนี่ย
โอ้ขอเย็ดเนี่ย
ไป
โอ้อยากได้
เบิดคำสิบอกหลายกูเงินก็เงินพ่อได้ถึงก็จะจะมาขอหยุดแน่พอนาวา
โอ้ยเนาะไอ้สาธิตก็ได้เนาะ
มึงเนาะ
เจ้า
ครับผมสุดท้ายนี้น้องนวินก็ขออันขอลาเพียน้องเพียงเท่านี้นะผมก็ขอบคุณอ้ายไส้หลายที่ให้โอกาสน้องนุ่งนะผมโอ้ยบอกกันว่าฝันนะทีนี้พอเห็นแต่ในคลิปครับติดตามตลอดเห็นอ้ายพอวีเนี่ยไอ้อาจารย์ปองเนี่ยโอ้ยเบิ่งมีความสุขตลอดคลิปครับผม
ครับผม
ก็ฝากหนังปอเรื่องปอบยายมานำในเด้อครับผมเหมือนตอนที่สามนวินได้มีโอกาสมาเรียนนำนะครับผมก็
ครับ
ก็รับรองรับประกันห้าแน่นอนครับผม เอฟ ซี น้องนวินรอติดตามชมทั้งช่องยูทูบกกแตสตูดิโอเด้อครับผม
เอาแล้วบอกถึงอยู่บนตีกกแต้แล้วกกแต้ยังไง
กกกกกแตกกแตสตูดิโอครับผม
กกแต้ มาแท้นกแต่แต่คือว่านกแต่แต่อยู่สิ
ผมก็เว้าไทยบ่คล่องครับผม
เนาะกระย้อนเว้ยกี่ก้าวแล้วคนเราที่ก้าวพลาด
ครับ
ยังบังอาจเพ้อฝันและก้าวต่อ
ครับ
จงยืนหยัดสู้ต่อไปเพื่อก้าวที่รออย่าย่อท้อเออเอาย่อท้อก้าวที่มันจะเป็นจริงอยู่ในสบายขอบคุณไหนสบายดีเจ้า
ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณไอ้ไส้หลายขอบคุณครับผมขอบคุณครับ